ป้องมีอะไรไหนนำเสนอสิ
มีลิฟต์
นะ โอ้มีลิฟต์
มีชื่อห้างเขียนห้าง
มีห้าง อ๋อ
ถ้าเต็มบทที่ลิฟต์
ห้างที่ไหนนะ
ที่ลิฟต์ลงไปลงไปเขียนไปตุ้มตุ้ม
ห้างชื่ออะไร
ปิด ทะเลชัน
ห้างเซ็นทรัลโอ้โหโอ้อันนี้คืออะไร
อ๋อ แล้ว
อันนี้คือดอกไม้เหรอ
ใช่
โอ้โหบ้านป้องมีกี่ชั้นเนี่ยเป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ย ดูของแม่ดีกว่าของแม่มีรถนี่บ้านแม่มีรถ
นี่ เขาปกป้องมีอันนี้ด้วย
บ้านแม่มีลิฟต์คืออะไรอันนี้คืออะไร
ที่ห้าง
ที่ติดที่ห้างเหรอ
ค่ะ
จานดาวเทียมเหรอ
ถ้าชื่อกัน แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวว่าทำรถให้ทำรถของปกป้องหน่อย
อ่ะอ่ะจะทำรถก่อนใช่ไหม
ไป
อ่ะทำรถเลย โอ้โห อ่ะนี่หน้ารถบ้าง
นั่นรถต่อ รถตุ้ม
อืม
รถของปกป้องเป็นวิวอวิวอ
โอ้โหวิวอวิวอด้วย
นี่ อ้าว
อืมอืม
หล่น เอาไม่พอ อ่ะอ้าว
ค่อยๆค่อยๆอ่า
มีลมบอลด้วย
ถ้าอันเล็กไหมลูกอันนี้ดีกว่าวิวอวิวออันเล็กดีกว่า
อันเล็กที่หมดแน่
ใช่ อ่ะ
วีวอวีวอวีวอของแม่แผล
ไม่แพ้อะไร
แม่ปกป้องมีรถแล้ว
โอ้โหรถปองเทมากเป็นแบบตอนเดียวรถตอนเดียวมีแค่ข้างหน้าดูของแม่มีท้ายกระบะนะ
ไม่
นี่นี่กระบะใส่ของอันนี้หน้ารถ อุ้ยอุ้ยมีคนขโมย ใครขโมยโอ้ยทำรถเราพังเอารถเราไปซ่อมอู่ดีกว่า ไปซ่อมอู่ก่อน อืม แหมขับรถมาหาป้องดีกว่าแหวน
ปิด
อ้าว
ไม่ให้เข้าบ้าน
เอ้าทำไมอ่ะ ปิดประตูเลยเหรอ
ให้ของแม่ของปกป้องไม่ให้เข้า
โอ้โหบ้านของปกป้อง
อ่า
อ๋อไม่เข้าก็ได้ขับอ้อมขับอ้อมไปเข้าอีกทางหนึ่ง อืมแอน
ปิดทิ้งเข้าไม่ได้
โอ้ ปิดหมดเลย โอ้โหอันนั้นกำลังสร้างอะไรอยู่อะครับ
เราทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยอันนี้ตาลายอยู่
โอ้ อันตรายอยู่
ใช่
อ๋อเพราะทำไมนะ
เขาต้องซ่อมอยู่เขาเราซ่อม
อ๋อ อ๋อเขากำลังซ่อมอยู่ โอ้
เชื่อเรียกผมว่าเชื่ออะไรครับผมว่านั้น
ครับ ก็เลยเข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
นี่ตอนเราถูกเชื่อมพัน